สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะเด้อ สำบายดีกันบ่จ้า บ่ได้ไลฟ์สดโดนคัก ทักทายพี่น้องทุกคนค่ะ 10 คนที่เข้ามาชมไลฟ์สด ช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีทุกคนนะคะเด้อ ในไลฟ์สด ที่มานั่งเว้าครั้งแรกในรอบปี <laughs> คือบ่เห็นหน้าโดนแท้ คือบ่เห็นหน้าโดนแท้น้อ สวัสดีค่ะพี่เพชร บ่ค่อยได้ไลฟ์สดจ้า บ่ค่อยได้ไป แล้วก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดนำ บ่ค่อย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ 17 คนที่เข้ามา ทุกคนยังสบายดีกันบ่จ้า ขายของคือเก่าบ่ ขายคือเก่าจ้า แต่ว่าบ่ได้อยู่ปงตะมุกแล้ว ไปอยู่ตลาดหนองบอนแดงแล้วจ้ะ ตลาดร้อยปีหนองบอนแดงค่ะ ผู้ใดอยู่ทางหนองบอนแดง ทางบ้านบึงกะแวะไปอุดหนุนกันได้เด้อจ้าเด้อ ขายส้มตำข้าวปุ้นสด ข้าวปุ้นฮ้อนนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้บ่ได้ไป มื้อนี้พักผ่อนค่ะ บ่สำบาย หลังจากที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตก ฝนตกแฮงคัก ขายของตากฝน ก็เลยบ่ค่อยสบายปานใดค่ะ เห็นอาจารย์ไลฟ์สดอยู่มื้อนี้ หนูเห็นลาวไลฟ์สดอยู่ค่ะมื้อเช้านี้ แต่บ่ได้เข้าไปทักทายทุกคน บ่ได้เข้าไปทักทายเพิ่น อาจารย์แม่ลาวไลฟ์มื้อเช้า เดี๋ยวรอสาวน้อยมาออนทัวร์อีกรอบหนึ่งก่อนจั่งสิได้ไปจ้ะ เมื่อกี้เพิ่นมาออนทัวร์เพิ่นก็มาแค่สองมื้อหนึ่งเนาะ หนูก็ไปได้แค่มื้อเดียว คือมื้อที่อยู่ตลาดวัดศรี บ่แม่นเดือนหน้าเพิ่นจั่งค่อยสิได้มาออนทัวร์อีก ตลาดรวยทรัพย์แม่นบ่ เดือนมีนาจั่งสิได้ไปอีกรอบหนึ่ง จั่งสิถ่ายคลิปไลฟ์สดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้ะ บ่คิดฮอดอีหล่าบ่ คิดฮอดอยู่จ้า คิดฮอด คิดฮอดแต่ว่าไปบ่ได้จ้ะ นอกจากเราอุดหนุนในกลุ่มปิดเอาจ้ะ ตอนนี้รถแห่ 12 ล้อที่บอสโจลาวเฮ็ด รู้สึกว่าคิวงานหลายคัก แล้วมื้อคืนก็เบิ่งทางไลฟ์สด เป็นตาม่วนเติบอยู่ ทำไมหายเงียบ ลูกน้ำแม่ฮักรุ่นแรกทำไมหายเงียบ เงียบหลายคนอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าทุกคนก็มีหน้าที่เป็นของตัวเองค่ะ ต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างวาระ แล้วก็เฮ็ดงาน สิอยู่เบื้องหลังมากกว่าอยู่เบื้องหน้า บางคนเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป บ่ค่อยได้โพสต์หยังเนาะค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ไปสนับสนุนอยู่คือเก่า หมายถึงว่าไปเยี่ยมไปยามอยู่คือเก่า แต่แฮ่งบ่ออกคลิปออกหยังนั่นนะจ๊ะ เขาเรียกว่าคนอยู่เบื้องหลัง ดีกว่าอยู่ข้างหน้า ขอบคุณค่ะ การอยู่เบื้องหน้ากล้องมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ที่คือจั่งที่ผ่านมา เราอยู่ข้างหน้าหลายโพด <laughs> เราอยู่หน้าหลายโพด จน FC บางกลุ่มเขาเจ้าก็สิมองว่าบ่เหมาะสมจั่งซี้เนาะ แล้วก็หาว่าเราสร้างภาพแหน่ สร้างกระแสแหน่ มาเกาะกระแสแหน่จั่งซี้ หนูก็เลยคิดว่านานนาน นานๆ ไปดีกว่า นานๆ นานๆ ทีดีกว่า เจ้าคือบ่ไปหาลูกสาว กดหาบ่เห็นเจ้าเลย คิดฮอดอยู่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อยากไปอยู่ค่ะ แต่ว่าไปบ่ได้ มันบ่มีรถคือจั่งแต่กี้แล้ว รถบ่อยู่แล้ว ถ้ามีรถมันบ่ได้ยากหยังเลยค่ะ มันไปได้ตลอด มันเป็นเป้าหนึ่งให้เขาโจมตี อย่าไปซาของ ถามว่าอยาก ก็บ่ได้อยากหัวซาดอกค่ะ แต่ว่าบางคอมเมนต์มันก็รุนแรงเกินไป แนวเรามันคนอ่อนไหวเนาะค่ะ แนวข้อยเป็นคนอ่อนไหว เป็นคนที่แบบ เห็นคอมเมนต์เยอะ ในแง่ลบมันเยอะเกินไป มันก็อดบ่ไหวคือกันเดะ ก็เลยเลือกที่จะเงียบดีกว่า นานๆ นานๆ จะไปไลฟ์ นานๆ จะไลฟ์สดพูดคุย นานๆ จะไปหลังเวที นานๆ จะไปถ่ายคลิปอย่างเงี้ย ซึ่งหลังจากที่หนูเงียบไปแล้ว มื้อที่อยู่ตลาดวาสีอะ มีพ่อยุทธ พ่อยุทธก็ถ่ายคลิปถามหนูอยู่ว่า เป็นหยังหนูคือเงียบไปทาง ทำไมหนูถึงเงียบจากโลกโซเชียล แล้วก็มี FC ฝั่งกลุ่มของพ่อยุทธที่เพิ่นไปหา หนูก็ตอบไปว่า หนูเลือกที่จะมาด้านหน้าเวทีดีกว่า เพราะว่าด้านหน้าเวทีมันรู้สึกว่าม่วนกว่าหลังเวทีเดะ มื้อที่หนูไปมื้อนั้นเนาะ หนูไลฟ์สดคราวเดียว หนูก็ลงไลฟ์สด พอลงไลฟ์สดแล้ว หนูก็เริ่มกินเหล้า <laughs> มากินเบียร์กินเหล้ากับหมู่ แล้วก็เต้นหน้าฮ้านหมอลำ มันม่วนกว่า มันม่วนกว่าเราไปถ่ายคลิปเดะ ไปถ่ายคลิปแล้วก็ไปหลังเวทีจั่งซี้แหม มันรู้สึกว่ามันม่วนกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งเราได้เต็มที่กับด้านหน้าเวทีอะ จากที่ตลอดเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมา เราอยู่แต่เบื้องหลัง เราอยู่แต่ด้านหลังเวที ไปยามใดก็ไปอยู่แต่หลังเวที หลังเวทีจั่งซี้ แต่พอแล้วการสัมผัสด้านหน้าเวทีเราบ่ค่อยได้สัมผัส แต่พอเราได้สัมผัสด้านหน้าเวทีตั้งแต่เริ่มเช็กซาวด์จนฮอดเต้ยลา มันรู้สึกว่าป๊าด มันม่วนแรง มันรู้สึกแบบว่า คือเต้ยลาไวแท้จั่งซี้แหม จากที่มันจบไวอะ เราก็บ่อยากให้มันจบ เราอยากให้เป็นม่วนไปเลย เต้นว่าซั้น เต้นหน้าฮ้านหมอลำ ม่วนคักเดะด้านหน้าเวทีอะมื้อนั้น มันบ่แม่นดอก แต่มีคนอิจฉา คนอิจฉามันก็ หนูบ่ คนอิจฉามันก็มีธรรมดา แต่ว่าหนูรู้สึกว่าคอมเมนต์บางคอมเมนต์มันก็รุนแรง ห่าลางคนแบบคอมเมนต์ถึงแบบ ด่าถึงบุพการีเราอย่างเงี้ย มาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัวเราจั่งซี้ มันก็รุนแรงเกินไป มันเฮ็ดให้เรารู้สึกอ่านแล้วรู้สึกเครียดไปนำ หนูก็เลยบ่อยากจะไลฟ์สด มื้อนี้ว่าง มื้อนี้หนูว่าง หนูก็เลยมาไลฟ์สดเล่นซื่อๆ ค่ะ บ่ได้อยากจะได้ยอดวิวอิหยัง บ่ได้อยากเว้าพาดพิงถึงผู้ใดนะคะ แค่อยากมาไลฟ์ถามข่าวพี่น้องซื่อๆ ว่าสิมีคนเบิ่งข้อยบ่ <laughs> สวัสดีค่ะ คนเดินทาง คนเดินทาง สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีทุกคนนะคะ แนวหนูก็อยู่ผู้เดียวเนาะ หนูบ่มีคนเบิ่งแยง หนูก็อยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะ คือเรามันอยู่ผู้เดียวมันก็เจอคอมเมนต์ลบๆ มา มันก็ยากอยู่เดะ โอเค เข้าใจแล้วอีหล่า รอ 13 คิดฮอดอยู่เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจ อยู่บ่เซาเนาะค่ะ ในโลกนี้ไผบ่ถูกด่า ในโลกนี้ไผสิบ่ถูกด่า แฮง หรือด่าคัก <laughs> แม่น ขนาดนายกก็ยังด่า ก็ยังถูกด่าแรง ก็ยังบ่สนใจเนาะ <laughs> ให้กำลังใจลูก ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ โอ้ย นายกลาวก็มีผู้คุ้มครองเนาะ มันก็ต่างกันอยู่เด้ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเจ้า